โอเค
พี่นก
นี่มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกว่าจะได้มาแบ่งปันเพื่อนๆหน่อยเร็ว
พี่นกตอนนี้หนูหนูฝันอยู่หรือว่าหนูตื่นหรือยังไม่รู้หนูตื่นเต้นไปหมดเนี่ย
มันเป็นยังไง
โอ้โห
มันเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ
วันนี้ วันนี้หนูได้ดูสิพี่นกหนูไม่เคยได้ดูสิ นี่
อุ้ยกำไร
สองหมื่น
สองหมื่นกว่า
ใช่ เนี่ยแค่
มาแบ่งปันเพื่อนๆหน่อย
แค่ห้าวันดูสิแปดหมื่นพี่นก หนูตื่นหรือยังเนี่ย
เป็นยังไงเดี๋ยวไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆหน่อยเร็ว เป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือหนูไม่ได้อยู่ห้องประจำแล้วเนี่ยหนูจะมาย้ายย้ายอยู่ที่เนี่ยมาจากห้องอยู่เลยเงินดิ้งเงินดิ้งเงินดิ้งตลอดเลยพี่นก หนูสวัสดีค่ะนะคะทุกคนตื่นเต้นอ่ะแนะนำตัวเลยนะคะ ชื่ออะไรนะเป็นคนมาม่าค่ะชื่อฝนนะคะ
จำชื่อตัวเองได้ไหมจำชื่อตัวเองได้ไหมตื่นเต้นใช่ไหม
เป็น ไม่ใช่ ฉันชื่อตัวเองไม่ได้แล้วพี่นกหนูคิดว่าหนูฝันอยู่แล้วตื่นแล้วยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยเนี่ย นั่นแหละ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือตอนที่หนูยังไม่ได้แจกดอกเลยเนาะหนูเป็นแม่ลูกอ่อนที่ลำบากมากใช่ไหม
อืม
เพราะว่าแฟนก็ตกงานช่วงโควิดด้วย ลูกก็ไม่มีอะไรจะกินหนูก็ไม่มีอะไรจะกินข้าวก็ไม่มีอะไรจะกินค่าห้องก็ไม่มีแล้วก็อะไรนะนี่ก็นี่ก็อะไรนะมีแม่ก็ไม่สบายที่บ้านรวนกันเยอะมากๆทีนี้
อืม
แฟนก็ยังติดกับพนันอีกดูสิ
อืม
นั่นแหละ ไม่รู้จะทำไง ไม่รู้จะทำไงแล้วไปขอข้าวสารที่ข้างๆห้องเลยพี่นกไปขอมาเลยนั่นแหละต้มไข่ห้อยอะไรลุงจะกินเสร็จแล้วใช่ไหมก็ อีอะไรนะ คงมูลนิธิอ่ะเขามาช่วยช่วยเหลือหนูสามพัน
อืม
อีกครึ่งหนึ่งก็คือหนูน่ะซื้อข้าวให้ลูกซื้อหนมให้ลูก ที่เหลือก็คือหนูไปยืมมาจากเพื่อนอีกแล้วก็มาหนูลงทุนที่ดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวในชีวิตอะ
อืม อืม อืม
ตอนแรกหนูคิดว่าเออหนูทำได้หรือเปล่าเพราะว่าลงทุนซะแล้วหนูกลัวว่าโดนหลอกไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูเคยคิดนะ
อืม
เคยคิดนะก็ดูไปดูมาหนูก็ฟังไลฟ์บล็อกแล้วก็จดเอาอะไรที่ไม่เข้าใจก็คือไปทำพี่บ้างไปทำอะไรของอื่นบ้าง ฟังไลฟ์ไลฟ์อันนึงน่ะบอไลฟ์ใช่ไหมหนูฟังบางทีก็สิบรอบห้ารอบเลยนะหนูจดนะ
อืม
อืมนั่นแหละทีนี้ก็คือ
อืม
จดจดจดเอาหนูแบบว่าทำให้มีผลลัพธ์ก่อน หนูเอาอะไรนะสินค้าที่หนูเอามาน่ะมันเป็นอะไรนะอ่าครีมทาหน้าใช่ไหมหนูก็ทาให้เพื่อนดูว่าหนูตะกอนนะมีฝ้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยฝ้าหายลงไปอันนี้ก็คือไม่ใช่รายได้นะรายได้ของไอ้ผลลัพธ์ของสินค้าอะเราก็กู้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลลัพธ์เกิดมาวันนั้นหนูเงินที่เงินที่มาอะไรนะครั้งแรกห้าร้อยหนูดีใจมากแค่ห้าร้อยนะหนูดีใจจะตายหนูก็รู้แล้วเงินที่มายังไงหนูก็ลุยตอนนี้ก็คือง่ายมากพี่นกมีสคริปต์พี่นกมีสคริปต์พี่นวาแล้วก็ไลน์
อืม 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 อืม
โอ เอ เราไม่ต้องเหนื่อยแล้วจิ้นเอาจิ้นเอาจิ้นเอา มีลูกเยอะก็ทำได้มีงานยุ่งที่ไหนก็ทำได้นี่หนูลุยประมาณประมาณสี่ห้าเดือนนะคะสี่แสนกว่าแล้วพี่นกดูสิ
อืม
เป็นคนพม่าคนหนึ่งนะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้เนาะพูดก็ไม่ค่อยได้ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเราทำได้อ่ะ
อืม
ดีใจมากตอนนี้ก็คือลูกอยากกินอะไรก็คือ ซื้ออะไรลูกอยากได้อะไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้หมดเลยนะ แม่ที่บ้านแม่โทรมา แม่ไอ้ลูกเป็นไงบ้าง แม่ ส่งให้นะแม่นะอะไรอย่างเงี้ยพี่นกดูสิ
ก็คือส่งตังค์ให้ที่บ้านได้ใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนหนูส่งไม่ได้แต่ก่อนนะแม่นะไปขายลูกชิ้นที่หน้าโรงเรียนหนู
อืม
ร้องไห้เลย เพราะว่าเราส่งเงินให้แม่ไม่ได้ตอนนี้ก็คือหนูบอกแม่ว่าแม่ตอนนี้แม่ไม่ต้องทำอะไรนะแม่มีหนี้เท่าไหร่เขียนมาแม่ก็เขียนมาให้ดูหนูจะใช้ให้หมดเลยนะตั้งแต่เดือนนี้หนูจะใช้แหละแม่น้ำตาไหลแม่ร้องไห้อ่ะ
อืม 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 จริงเหรอ
อืม
ดีใจไหมที่เราช่วยแม่ได้ดีใจปะ
เพราะว่า ใช่ นั่นแหละตัวที่ช่วยได้แล้วหนูก็ดีใจแล้วก็หนูก็มาอยู่ห้องดีๆด้วยแล้วก็อ่าอะไรนะห้องกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือโดบริใจให้ล้วนๆอ่ะ
อืม
แต่ก่อนนะหนูอยู่ห้องประมาณอะไรนะสามสี่พันห้องเล็กๆแคบๆอ่ะ
อืม อืม
ดูสิอันนี้คือโดบริใจให้ตกใจมากพี่นก
ดีใจด้วยนะอยากจะฝากอะไรถึงกับคนใหม่ไหมอยากจะฝากอะไรถึงคนใหม่
ค่ะ อยากจะบอกทุกๆคนว่า มันต้องทำเยอะๆค่ะ แต่หนูไม่เก่งนะไม่ใช่ว่าหนูหนูอันนั้นนะ เขาบอกว่าหนูเก่งหนูเก่งหนูไม่เก่งค่ะแต่ว่าหนูทำเยอะ ทำเยอะก็รายได้เยอะมันต้องศึกษาเยอะๆนะคะ
อืม
เข้ามาในดอกนี้ก็คือเราใช้มือถือเดียวกัน เราคิดว่าทำได้ทุกคนต้องทำได้ค่ะ
อืม
ขนาดเป็นพม่าคนหนึ่งทำได้พวกพี่ๆคนไทยก็ทำได้ค่ะทุกคน
โอเค
เราเราเปิดโอกาสให้ตัวเองสักครั้งหนึ่งอย่าลังเลนะคะทุกคน
ขอบคุณมาก อืม
สู้ๆนะคะทุกคนทำได้ทุกคนค่ะทำได้แน่นอนค่ะทุกคน
โอเคขอบคุณมากๆนะขอบคุณกำลังใจด้วยขอบคุณมากๆเลยน้องฝนจ้า
ค่ะพี่นกขอบคุณพี่นกมาก ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ